ปรึ๊บง่ายๆครับ easy easy เฮียอะไรวะเดี๋ยวทำไมมันไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวนะ แล้วทำไมตะกี้มันไม่ได้วะเฮ้ยอันนี้เหมือนว่าผมเคยทำปะแป๊บนึงนะอย่างนี้เปล่าวะ กุญแจใช่ปะอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ปะแล้วก็อย่างนี้ เฮ้ยได้แล้วมันต้องได้แล้ว อะไรวะนี่กูว่ามันเป็นนาทีแล้วเนี่ยไอชิบหายโอ้ยอ๋อ มันวาดอย่างนี้เหรอ โอ้โหกู กูไม่น่าโง่เลยเย้ยพระราชาพระราชาดูซึมๆเดี๋ยวนะมันอ้ามืออย่างนี้คืออะไรอะ ลูกแก้วเหรอ อ๋อลูกแก้วนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะกบมันยืนบนน้ำได้ไงอะ แปลว่ามันต้องมีดอกบัวนะครับเออเหมือนว่าเป็นกลวยแถวถนนนะครับ เอ้าเฮีย เอ้า what the fuck what เฮียวะมันนะ แป๊บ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 อ๋อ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  อันนี้เหรอเฮ้ย อันนี้มันยังไงวะมันมีดาวอะมันเป็นกลางคืนอะแต่ว่าอันนี้มันต้มอยู่ อ๋อ คือมันต้มอยู่ครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าน่าจะเป็นไฟ โอ้โห สุดยอดอันนี้ป้ายทะเบียนปะคือมันไม่มีป้ายทะเบียนอะ อ้าวเฮียไม่ใช่มันให้กูวาดถนนปะวะใช่ปะถนน อะไรของกูวะ <laughs> เดี๋ยวนะอย่างงี้ปะปึ๊บวาดคนนะฮะคนขับรถไอสัตว์แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่อย่างงี้ปะ เฮ้ยมันต้องอย่างงี้ดิ มีป้ายเลยตรงนี้วะ อ๋อ ถังเติมน้ำมันโอ้โหคือมึงล้ำมากไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวนะอูฐ อูฐแต่ว่าไอ้นี่มันลอยผมว่าไอ้นี่มันไม่ใช่อูฐธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมครับ มันคืออูฐผู้ใช้สแตนเหี้ยวะหนึ่ง มันให้กูวาดเลยวะวาดปีกเหรอ อูฐมันพ่อมีปีกไอสัตว์อันนี้เป็นคนอาบน้ำอ๋อต้องวาดฝักบัวนะครับเพื่อแบบว่า เอ่อรดน้ำนะครับ วาดน้ำนะครับอันนี้คือฝักบัวนะฮะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรออ๋อกูเพิ่งเห็น อืมต้องปิดนะครับเพราะว่ามันอาอยู่นั่นเองนะฮะโอเคอันนี้เหมือนว่าเป็นแมคโครนะครับมันก็ต้องวาดที่ตักนะครับที่ตักวาดยังไงวะพี่นะ ปึ๊บแหลมๆหน่อยเออที่ตักผมแหลมๆหน่อยนะครับมีความคมนะครับเออโอ้โหที่ตัก ที่ตักกูล้ำมากนะฮะเอาเหี้ยไม่ได้กูจินตนาการแบบ มันมีความนูนตรงเนี้ย ปึ๊บ เห็นไหม แพะแพะอะไรอ่ะ แพะต้องมีหนวดปะ แพะบ้านพ่อมีหนวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพะมันมีไอ้ไอ้วงกลมเหรอวะคล้ายๆแบบ อยู่บนสวรรค์อะไรวะแต่แพะมันง่วงอ่ะ อ๋อมันมีหนวดตรงนี้อ๋อแพะมันต้องมีหนวด หนวดพ่องเข่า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 แพะเฮ้ยอันนี้อันนี้กูรู้เลย spinner แน่นอนเออถ้าไม่ใช่นี่ผมผมให้ท่านผู้ชมแบบว่าด่าผมเลยนะฮะว่าไอ้อีโง่นะฮะโอ้เห็นไหมจมูกนะฮะนี่คือจมูกนี่คือปาก <laughs> ได้กูเหี้ยปึ๊บ เอออะไร คืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับมันคืออะไรอะเฮ้ยอันนี้อันนี้กูไม่ get อันนี้กูไม่ get จริง ตะกี้กูเขียนอะไรวะเหมือนว่ากูเขียนขีดปะ แล้วมันเป็นเลขแปดเฉยอันนี้เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้รู้เลย อ้าวไอสัตว์ เดี๋ยว เดี๋ยวนะอย่างนี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ โอเคว่าถูกนะฮะอันนี้เป็นเอ่อเสรีภาพอะไรทุกอย่างนะครับของประเทศสหรัฐนะครับเหมือนว่าเขาจะถือเอ่อ โคมไฟโคมไฟพ่อกูรู้เลยขอถืออะไรนะฮะ เคถือดาบโชว์แม่งเลย <laughs> ถือดาบไม่ เอออะไรวะแป๊บ ไอสัตว์ให้กูว่าเฮียเนี่ย เดี๋ยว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 อ๋อตรงนี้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  เออมันแบบว่ามันจะลงมาตรงนี้ใช่ป่ะครับแล้วมันจะลงเป๊ะๆตรงล็อกมันนะครับอันนี้เป็นเสื้อว่ะเสื้อน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะอย่างนี้ป่ะ โอ้โหเสื้อกูแขนเล็กมากไอ้เหี้ยโอเคต้องได้แล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมครับผมไม่เก็ตว่ะ มันต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ ให้กูวาดอะไรวะ แป๊บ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  เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วกูก็ไปวาดเสื้อตั้งนานไอ้คือคือดื้อจริงไงเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนว่ามันเป็นต้นคริสต์มาสนะครับแล้วมันจะตกแต่งด้วยหลอดไฟอันนี้เหรอ อันนี้มันเออแป๊บกระดิ่ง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  ถูกต้องนะครับเอ้ยอันนี้เหมือนมันให้กูเล่นแล้วไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนั้นมันมีเชชูอยู่ ใช่ใช่ แล้วมันขาดเหี้ยวะ เหี้ยเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันมีอะไรวะมึงนะ มันมี ไอตัวล็อก ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ ไอสัตว์ไม่ใช่วะอ๋อ เออที่ฉีดไงมันจะมีหัวให้จับนะครับแบบว่าควบคุมทิศทางของหัวเชื้อเพลิงหัวเชื้อเพลิงหัวอะไรก็ช่างแม่งเลยครับอันนี้อ๋อ ห่วงนะครับผูกคอมึงอีกอย่างงี้ปะ เอออันนี้อันนี้อันนี้รู้อันนี้รู้ อันนี้รู้เลย มึงทำกูหน้าแตกอะนะแป๊บหนึ่งเฮ้ยมันดูไม่มันดู อ๋อ ผมเห็นฟันตรงนี้ไง การสังเกตนี้ก็ถือว่าสำคัญมากครับผมทำทำ ท่านผู้ชมครับอันนี้เหมือนว่าลุงเขาดูหงุดหงิดนะครับแต่มันมีสายไฟตรงเนี้ยคืออะไรวะเออให้กูพังทีวีเหรอเอาค้อนไหม ทุบทีวีทิ้งแม่งเลยนะฮะเอาไม่ใช่ทีวีเล็กไปเหรอ ต้องการทีวีใหญ่ๆปะ เฮ้ย มามามา มามามามั่วเหี้ยอันนี้เหมือนว่าเป็นแกะสามตัวหมาป่าสามตัวกูเก็ตเลยนะครับ อย่างงี้ใช่ปะ เฮ้ยยังไงวะแป๊บนึงนะ มันมีไม้ตรงเนี้ย ปึ๊บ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 ใช่ปะ อ๋อเป็นรั้วกั้นนะครับคือผมเห็นทิศทางมันไงอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์แน่นอนนะครับแฮมเบอร์เกอร์ แน่นอนไอเฮียวาดได้เฉยเลยสัตว์อันนี้โหกีตาร์กูต้องมีความแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ กีตาร์ต้องมีความแบบ original โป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 เปเตนอลโอ้โหกูวาดหัวใจแต่มึงเป็นทรงกีตาร์โปร่งเฉยทำไมมันไม่วาดตามใจกูมั่งวะฮะ โอเคท่านผู้ชมครับผมก็เออขอการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด like แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร <laughs> ใช่ครับท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับก็เลยแบบว่ามาเล่นเกมนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากแนะนำให้ผมเล่นเกมไหนนะครับก็เมนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมครับก็ บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า